พรีวิว Flins ตัวละครสาย damage หลักชาร์จจันทรากดสกิลธาตุเพื่อแปลงตัวของอาวุธเป็นธาตุไฟฟ้า และมีสกิล ulti แบบพิเศษที่สามารถกด ulti ได้เรื่อยๆเลยครับ เกิดชาร์จจันทราเรื่อยๆทำ damage แบบรุนแรงเรื่อยๆ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายสกิล วิเคราะห์ตัวละคร กลุ่มดาว ทีมและการเล่นอาวุธ artifact ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพรีวิวตัวละครอย่างพี่ Flins นะครับผม ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะเข้าในวันที่ 30 กันยายนนี้ ซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆ คนเนี่ยเฝ้ารอเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวละครผู้ชายในเกม Genshin Impact หายากมากๆจริงๆ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูพรีวิวเบื้องต้นของตัวละคร Flins กันครับ
Look upon my flame. Return to your graves and forever rest in peace.
Flins ผู้เฝ้าประภาคารแห่ง Nodkrai ดูแลประภาคารและสุสานเล็กๆ บนเกาะทางตอนเหนือ สุภาพบุรุษลึกลับ ผู้สง่างามทุกกิริยาและวาจา Flins จะกลายมาเป็นตัวละคร 5 ดาว ถือหอกธาตุไฟฟ้า และมีการเติบโตเป็นความแรงคิครับ ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครและพรสวรรค์เพื่อนๆสามารถหาได้เลยนะ ตอนนี้จากในส่วนของ Nodkrai ครับ ถัดมาครับเรามาไล่เรียงสกิลของเขาไปทีละสกิลกัน เริ่มจากการโจมตีปกติครับ อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษเลย เป็นการแทงหอกไปข้างหน้า ที่เป็น damage กายภาพ ตัวนี้เราจะไม่ใช้ด้วย แต่เราจะมาใช้ควบคู่กับนี่ครับ ถัดมาเป็นสกิลธาตุครับ สกิลนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวละคร Flins อีกหนึ่งสกิลก็ได้ เขาจะใช้ประกอบคู่กับสกิล ulti นะครับ โดยหลังจากที่เพื่อนๆกดสกิลธาตุเรียบร้อยแล้ว Flins เขาจะกลายร่างมาเป็นโหมด Manifest Flame เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ย Flins เขาจะถือตะเกียงนั่นเองครับ และตลอดระยะเวลา 10 วินาทีนี้ การโจมตีปกติของเพื่อนๆจะเป็นความเสียหายไฟฟ้าทั้งหมดครับ รวมไปถึงการชาร์จโจมตีต่างๆด้วย แถมยังมีการเพิ่มต้านทานการหยุดชะงักให้ด้วยครับ แต่การโจมตีปกติเนี่ยก็ไม่สำคัญเท่ากับนี่ครับ สกิลธาตุของเราจะมีการเปลี่ยนรูปไป จากเดิมเวลาเรากดใช้ครั้งแรกจากรูปตะเกียงนะครับ จะถูกเปลี่ยนไปเป็นรูปหอกเป็นเหมือนสายฟ้าพุ่งลงมาแบบนั้นครับ เราจะเรียกว่าสกิลธาตุพิเศษ Northland Spear Storm หากเรากดใช้สกิลธาตุพิเศษนี้ย้ำไปอีกหนึ่งครั้ง Flins จะแทงหอกออกไปด้านหน้าครับ หลังจากนั้นสกิล ulti เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตัวของ Thunderous Symphony เพื่อนๆสามารถกดใช้อย่างต่อเนื่องได้เลยครับ เป็นการเรียกฟ้าผ่าลงมานะครับผม ซึ่ง damage ก่อนฟ้าผ่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบ damage ไฟฟ้าธรรมดาทั้งหมดนะครับ ในตัวของ Flins เองเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการทำให้เกิดชาร์จจันทราในเจ้า Thunderous Symphony ตัวนี้นี่แหละครับ หรือพูดง่ายๆว่าทุกๆ 6 วินาทีเพื่อนๆจะสามารถใช้ตัวของสกิล ulti พิเศษตัวนี้ได้ ส่วนสกิลธาตุที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจากการกดตะเกียงนะครับ เราจะมี cooldown อยู่ที่ 16 วินาทีครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงสกิล ulti พิเศษกันไปหลังกดสกิลธาตุ2ครั้ง มาต่อเนื่องกันที่สกิล ulti ครับ ก่อนที่จะไปดูสกิล ulti พิเศษ เรามาดูสกิล ulti แบบกดใช้ธรรมดาก่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชาร์จพลังงานเต็มนะครับ 80 หน่วย Flins เนี่ยจะทำการทำ damage เป็นวงกว้างนะครับผม โดยครั้งแรกเนี่ยจะเป็น damage ไฟฟ้าธรรมดาก่อน แล้วหลังจากนั้นจะมี damage ชาร์จจันทราช่วงกลาง 2 ครั้ง แบบไม่ได้แรงมากตามมาอีก 2 ครั้ง และก็จะมี damage ก้อนใหญ่ๆ ปิดท้ายอีก 1 ครั้งนะครับผม และหากเพื่อนๆในทีมของเราเนี่ยเป็นลัคนาจันทร์จรัสแสง มีเมฆสายฟ้าอยู่แถวๆนั้น เจ้าช่วงกลางที่ไม่ได้แรงมาก 2 ครั้งนั้นจะถูกเบิ้ลไปเป็นอีก 2 ครั้งเพิ่มเติมเข้ามาครับ แต่สกิล ulti ที่มีลักษณะการใช้พลังงาน 80 หน่วย แล้วก็ cooldown 20 วินาทีแบบนี้ เราจะไม่ได้ใช้เป็นหลักในตัวละครอย่าง Flins นะครับ เพราะว่า Flins เนี่ยเขาจะใช้สกิล ulti แบบพิเศษต่อเนื่องมาจากสกิลธาตุเพื่อดูดพลังงานทีละนิดทีละนิดมากกว่า โดยหลังจากที่เรากดสกิลธาตุแล้วเราสกดสกิลธาตุย้ำไปอีกหนึ่งทีสกิล ulti เนี่ยหน้าตาของเขาจะเปลี่ยนไปเป็น Thunderous Symphony และเมื่อเรากดใช้ครับเอฟเฟกเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ หลังจากกดใช้สกิลเรียกฟ้าผ่าลงมานะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 1 ครั้ง นับเป็นชาร์จจันทราแล้ว แล้วหลังจากนั้นครับ หากทีมเป็นจรัสแสงเราจะได้การสร้างความเสียหายวงกว้างอีก 1 ครั้งนะครับ เป็นเหมือนรูปพระจันทร์ตรงพื้นเพิ่มเติมไปอีก 1 ครั้ง เท่ากับว่าเราเสียพลังงาน 30 หน่วย แล้วเราได้ตัวของ damage ชาร์จจันทราเนี่ย2ครั้งครับ ซึ่ง damage แบบ 2 ครั้งแบบนี้มันแรงใกล้เคียงกับการกดสกิล ulti ธรรมดาเลย แต่ใช้พลังงานน้อยกว่ามากๆเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะกดสกิล ulti ด้วยวิธีนี้นะ พลังงานจะเสียไปทีละ 30 หน่วยเท่านั้นครับ
Be silent. To dust. The long sleep beckons.
มาต่อเนื่องกันที่ Passive Skill เริ่มจาก Passive Skill ที่เหมือนกับ Ineffa ก่อนนะครับ ตัวละคร Flins เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า เขาจะเปลี่ยนไปเป็นชาร์จจันทราแทน โดยชาร์จจันทรานี้จะแรงเพิ่มเติมเข้าไปอีกตามค่าพลังโจมตีของ Flins ครับ เพิ่มได้สูงสุด 14% และต้องใช้พลังโจมตีอยู่ที่ 2,000 หน่วยเป็นอย่างต่ำครับ เรามาแวะอธิบายเรื่องของชาร์จจันทรากันเบาๆตรงนี้ดีกว่า ชาร์จจันทราเนี่ยจะต่างกับตัวของงอกเงยจันทราเล็กน้อยนะครับ งอกเงยจันทราเนี่ยเขาไม่มี damage เวลามะเฟืองงอกมาปกติไม่มี damage อยู่แล้ว แต่การเกิดชาร์จจันทราเนี่ยเขาจะมี damage ครับ มันคือชาร์จไฟฟ้านั่นเอง ชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมี damage ก็เลยจะถูกแทนที่ด้วย damage ของชาร์จจันทราครับ ดังนั้นความแรงของปฏิกิริยาทั่วๆไปที่เป็นตัวของชาร์จไฟฟ้า จะถูกนับไปเป็น damage ไปเลยครับ โดยเลขเนี่ยก็จะเป็นเลขไล่สีเนาะ จากสีแบบอ่อนไปเป็นสีเข้ม ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่า damage ตัวไหนเป็นของชาร์จจันทราเพื่อนๆก็สังเกตจากเลขตรงนี้ได้ อย่าไปดูแค่ปฏิกิริยาอย่างเดียวนะครับ ดูตัวเลขเป็นหลักได้เลย นั่นหมายความว่าทุกๆชาร์จไฟฟ้า จะเปลี่ยนไปเป็นชาร์จจันทราเป็น damage พิเศษที่ถูกบวก damage เพิ่มเข้าไป และยังไม่พอตัวละคร Flins เองในสกิล ulti ของเขาเมื่อสักครู่นี้มีการบังคับให้เกิดตัวของชาร์จจันทราด้วยสกิล ulti ไปเบิ้ลอีก 2 ครั้ง ด้วย ulti พิเศษอย่างต่อเนื่องครับ เราก็จะได้เห็นตัวของชาร์จจันทราเนี่ยในเวอร์ชันที่เป็นชาร์จไฟฟ้าปกติ และก็จะมีชาร์จจันทราพิเศษของ Flins เนี่ยเป็น damage ก้อนใหญ่ๆเสริมเพิ่มเติมเข้าไปครับ นี่คือลักษณะ damage ของชาร์จจันทราของ Flins ครับผม และในชาร์จจันทราเนี่ยยังมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆเนาะก็คือเจ้าเมฆฝนครับผม ปกติแล้วมันก็จะค่อยๆวิ่งตามมอนของมันไปเรื่อยๆ อย่างนั้น ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ assume ได้เลยว่ามันจะมีเมฆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่น Flins หรือ Ineffa ก็ตามนะครับ เกิดชาร์จจันทรามีเมฆขึ้นมาตลอด และเมฆนี้นี่แหละครับก็จะเป็นเหมือน damage เสริมเพิ่มเติมเข้ามาครับ จบคอร์สชาร์จจันทราครับผม ถัดมาครับในพรสวรรค์ติดตัวของเขาแน่นอนตัวละครของ Flins เนี่ยเป็นตัวละคร Nodkrai ครับ เราก็จะได้ลัคนาจันทร์ของทีมเพิ่มมา 1 ระดับด้วย พอได้มาแล้วปุ๊บก็ต้องเอามาใช้ครับ โดยตัวละคร Flins เนี่ยถูกบังคับให้เล่นลัคนาจันทร์จรัสแสงเลยนะ ไม่มีเรื่องของแย้มแสงนะครับ นั่นหมายความว่า Flins เกิดมาเพื่อเล่นกับตัวละคร Nodkrai อย่างน้อย 1 ตัวเป็นอย่างต่ำเลย ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีตัวละคร Nodkrai 2 ตัวขึ้นไปในทีม แล้วทำปฏิกิริยาชาร์จจันทราความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%ครับ ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวถัดมา Flins เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครสายพลังโจมตีเป็นหลักนะครับ เขาจะเน้นเรื่องของ base เป็นพลังโจมตี แต่เขาก็ไม่ทิ้งชำนาญธาตุครับ เพราะปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยแรงจากค่าชำนาญธาตุประกอบไปด้วย แต่ก็ยังมีค่าพลังโจมตีประกอบไปอีก ดังนั้นในพรสวรรค์ติดตัวนี้ค่าพลังโจมตีของ Flins จะถูกเปลี่ยนไปเป็นค่าชำนาญธาตุเพิ่มเติมเข้าไปครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำพลังโจมตี 2,000 หน่วย แล้วเพื่อนๆจะได้ชำนาญธาตุสูงสุดอยู่ที่ 160 หน่วยครับ และปิดท้ายด้วยพรสวรรค์ติดตัวสุดท้าย มีตัวละคร Flins อยู่ในทีมก็สามารถเห็นของพิเศษของ Nodkrai บน minimap ครับ และลูกเล่นอีกหนึ่งลูกเล่นครับ Flins เนี่ยเขาจะเก่งกับการตีเจ้าพวก monster Wild Hunt ได้ดีครับ อันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆของตัวละคร Flins ครับผม จากสกิลทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนๆเห็นกันไปนะครับ ผมจะสรุปแล้วก็วิเคราะห์ตัวละครให้เพื่อนๆฟังกัน เริ่มจาก gameplay ของเขาก่อนเลย เมื่อเข้าสนามมานะครับ อย่างน้อยเราจะต้องมีพลังงานอยู่ในตัวละคร Flins เนี่ยตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดใช้สกิลธาตุเพื่อเข้าสู่โหมดถือตะเกียงนะครับ และให้เพื่อนๆเนี่ยย้ำสกิลธาตุไปได้เลยอีกหนึ่งครั้ง เพื่อพุ่งหอกไปด้านหน้า เรียกฟ้าผ่า แล้วก็กดสกิล ulti ให้ฟ้าผ่าลงมาครับผม ในการกด EEQ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นชาร์จจันทรา2ครั้งเป็น damage ใส่ตัวละครศัตรูไปแบบนั้นครับ และสกิลจะติดอยู่ใน cooldown จังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการโจมตีปกติรอไปก่อน และพอสกิลธาตุประมาณ 6 วินาทีกลับมา cooldown อีกหนึ่งครั้ง เพื่อนๆก็กด EQ แล้วก็โจมตีปกติวนไปแบบนี้ครับ ซึ่งเราจะทำแบบนี้เนี่ยได้ประมาณ 2 รอบต่อ 1 สกิลธาตุครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไปติด cooldown สกิลธาตุอยู่นิดหน่อยนะครับ ด้วย cooldown ของเขา 16 วินาที นี่ก็จะเป็นลักษณะ gameplay ของตัวละคร Flins ครับผม โดยจาก gameplay ที่เพื่อนๆเห็นไปสังเกตว่าเขาใช้สนามเต็มที่เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละคร damage หลัก และ damage หลักๆของเขาเนี่ยมาจาก damage ชาร์จจันทราครับ ปั้นแบบ C0 ทั่วๆไปเนี่ยหลักแสนทำไม่ยากครับผม โดยความโดดเด่นของตัวละครนี้การปั้น status เราจะเน้นเรื่องของการทำค่าพลังโจมตีและ cri นะครับผม และแน่นอนครับอีกหนึ่งค่าที่ทิ้งไม่ได้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับ ถัดมาครับในการกดสกิลธาตุเนี่ยเราจะย้อมอาวุธไปเป็นธาตุไฟฟ้า ดังนั้นเพื่อนๆจะตีติดไฟฟ้าเรื่อยๆเลยครับ damage จากตรงนี้ก็เรียกว่าไม่น้อยเนาะแต่ก็สู้ damage จากการรีด damage หลักของเขาในสกิล ulti พิเศษไม่ได้ครับเรียกว่า damage นี้แม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดบ่อยเกิดในทุกๆ 6 วินาที แต่ damage ตัวนี้จะเป็น 2 ก้อนใหญ่ๆลงมาครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นสัก C0 แล้วมี buff อะไรพร้อมนะครับก็จะได้ตัวของ damage ประมาณแบบ 100,000 300,000 แบบนี้เป็นต้นนะครับผม damage เนี่ยหลักแสนไม่ยากครับสำหรับสกิล ulti พิเศษแบบนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยมีที่มาจาก buff หลายอย่างด้วย ไม่ว่าจะเป็น buff ชาร์จจันทราพื้นฐาน buff ตัวของชาร์จจันทราจากการเกิดจรัสแสง แล้วก็ buff ชำนาญด้วย ทั้งหมดทั้งมวลจะกลายมาเป็น damage ของพี่ Flins ทั้งหมดเลยครับ แต่พี่ Flins เนี่ยก็มีข้อควรระวังแล้วก็ข้อควรจำกัดเยอะพอสมควร อย่างเช่นอันดับที่ 1 เพื่อนๆต้องเล่นจรัสแสงเท่านั้นนะ หมายความว่าเราจะต้องเล่น 2 ตัวละคร Nodkrai อยู่ในทีมพี่ Flins เสมอนะครับและถัดมาเพื่อนๆควรที่จะใช้สกิล ulti แบบพิเศษนะ เพราะว่ามันเป็นการใช้พลังงานได้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็แรงที่สุดด้วย ในพลังงานที่เท่ากัน ดังนั้น gameplay ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องกดเป็นจังหวะของสกิลดีๆนะครับ E E Q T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  แล้วก็ E Q ทุกๆ 6 วิถัดไปแบบนั้นครับ ซึ่ง damage เนี่ยก็จะไม่ได้แบบทีไปเลยซะทีเดียวนะ ทุกๆ 6 วิก็ถือว่ามีความเว้นช่วงอยู่ประมาณหนึ่ง และการที่เราเนี่ยจะใช้สกิล ulti บ่อยๆ เราก็จะต้องทำฟื้นฟูพลังงานตัวละครนี้ให้เพียงพอครับ ทีมเอยหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะต้องมีการฟื้นฟูพลังงาน ให้เพียงพอกับการกดสกิล ulti รัวๆไปแบบนั้นครับและที่สำคัญครับ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้สกิลไปแล้ว แล้วบังเอิญว่าไม่ทันออกสกิล หรือว่าชาร์จจันทราได้แค่รอบแรก รอบ2 monster หนีไปก่อน เพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องรอนานพอสมควรเลยครับ เพราะหลังจากจบ 10 วิไปแล้ว เพื่อนๆจะต้องรอ cooldown ในสกิลธาตุรวมเนี่ย 16 วิ ถือว่า cooldown ในสกิลธาตุก็นานพอสมควรเลยครับ มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ 3 มาอัดข้อมูลของพี่ Flins กันให้แน่นก่อนกับกลุ่มดาวครับผม หากใครหลายๆคนเนี่ยตัดสินใจว่าจะเล่นตัวละครพี่ Flins เล่น meta ของพี่ Flins กลุ่มดาวน่าสนใจมากๆครับ เริ่มจากกลุ่มดาวที่ 1 ช่วง cooldown ของสกิลธาตุพิเศษเนี่ยจะลดลงเหลือ 4 วินาทีนะครับผม ซึ่งนั่นหมายความว่าใน 1 ตัวของสกิลธาตุเพื่อนๆสามารถกดสกิลธาตุพิเศษแบบนี้ได้ 3 รอบด้วยกัน เราก็จะใช้สกิล ulti พิเศษเนี่ยได้ 3 รอบครับ ซึ่ง damage ที่เพิ่มมาเนี่ยก็มหาศาลเลยครับ สมมุติว่าเพื่อนๆทำ damage รวมได้ 600,000 ของใหม่ก็จะเป็น 900,000 อะไรแบบนี้ขึ้นมาแบบ 1 ใน 3 แบบนั้นเลยครับ และแน่นอนครับ เวลาเรากดสกิล ulti 3 รอบ เราต้องมีพลังงานเพียงพอ ในกลุ่มดาวที่1เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดชาร์จจันทราเขาจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ 8 หน่วยด้วย เกิดทุกๆ 5.5 วินาทีครับ ก็เลยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดสกิล ulti พิเศษได้ 3 รอบแบบสบายๆขึ้นครับ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องทำฟื้นฟูอีกนะ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 2 ใน 6 วิหลังจากที่เรากดสกิลธาตุพิเศษย้ำไป 2 รอบเรียบร้อย การโจมตีปกติครั้งถัดไปถูกศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย และจะได้ damage ชาร์จจันทรามาแทนที่ด้วยครับ จากเดิมรอบ 6 วิเราจะมี 2 ชาร์จจันทราก็จะเพิ่มมาอีก 1 ชาร์จจันทราในกลุ่มดาวที่ 2 นี้แหละครับ ยังไม่พอครับผม อันนี้ก็ของดีเลยกับลัคนาจันทร์จรัสแสงจะมีการบวก buff เพิ่มเติมเข้าไป หากศัตรูเนี่ยโดน damage ไฟฟ้านะครับต้านทานไฟฟ้าของศัตรูจะลดลงไป 25% นาน 7 วินาที ซึ่งก็จะเป็นการยกระดับ damage ไฟฟ้าทั้งหมดของตัวละครนี้ให้แรงขึ้นครับ รวมไปถึงชาร์จจันทราด้วยนะครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลสกิล ulti 3 ขั้น อันนี้ใครอยากพาพี่ Flins ไปแบบสุดทางกว่าเดิม C2 C3 เนี่ยดันมาได้เลยครับ หรือจะเป็นกลุ่มดาวที่ 4 เพิ่มพลังโจมตีของพี่ Flins ไปอีก 20%และพรสวรรค์ที่เคยเพิ่มชำนาญธาตุ 160 จะเปลี่ยนไปเป็นสูงสุดอยู่ที่ 220 ครับ และกลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ 3 ขั้น อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร และปิดท้ายด้วยกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้าย ความเสียหายของชาร์จจันทราจะถูกยกระดับแรงขึ้นไปอีก 35% ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว และลัคนาจันทร์จรัสแสง ความเสียหายชาร์จจันทราที่ตัวละครในทีมสร้างทั้งหมดจะยกระดับขึ้นอีก 10%รวมไปแล้ว 45% ครับ ถ้าใครเปิด C6 เวลากระโดดสกิล ulti มาทีเนี่ย บวก buff อะไรแน่นๆหน่อยล้านแตกได้เลยครับ เวลาเรากดสกิล ulti พิเศษทุกๆ 6 วิแบบนั้น ถ้าถามผมว่ากลุ่มดาวไหนน่าสนใจบ้างสำหรับตัวละครนี้นะครับผม ส่วนตัวผมมองกลุ่มดาวที่ 1 จะทำให้ตัวละคร Flins ดูเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ สกิลได้ถี่ขึ้น damage โดยภาพรวมดีขึ้น และการทำฟื้นฟูพลังงานง่ายขึ้นด้วย หลักๆก็จะเชียร์อยู่ที่ประมาณ C1 นั่นแหละครับ ส่วน C2 ถามว่าช่วยไหมก็คงช่วยประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่แรงเท่าสกิล ulti พิเศษอยู่ดี ส่วนลดต้านทานเดี๋ยวผมไปหาตัวละครอื่นช่วยลดแทนละกัน ก็เลยแบบเฮ้ยกลุ่มดาว 1 อย่างเดียวก็ได้ซื่อๆเองก็จะเปิดอยู่ที่ C1 ครับผม เพื่อนๆจะไปเติมเงินเปิดพี่ Flins กันหรือเปล่า อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เหมือนเดิม มากกว่านั้นเนี่ย เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าวันที่ 18 ตุลาคม Richman Shop จะไปออกบูธที่ Thailand Game Show ด้วย และจะมีสื่อๆเนี่ยไปที่บูธด้วยนะครับ ใครสะดวกแวะไปเนี่ยได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนครับ ไปเจอกันที่บูธ Richman Shop กันนะทุกคน มาต่อที่หัวข้อที่ 4 กับทีมและการเล่นครับสำหรับทีมที่ดีที่สุดของพี่ Flins ณ patch ลูน่า1นี้ เรียกว่า Flins เนี่ยจะจับคู่มากับ 1 ตัวละครที่ดีมากๆเหมือนกันก็คือ Ineffa ครับ Ineffa เขาจะบวก damage ภาพรวมของชาร์จจันทราให้แรงขึ้น รวมไปถึงเขามีความสามารถในการเปิดเกาะแปะไฟฟ้านอกสนามต่างๆด้วย คู่นี้เรียกว่าเขาสร้างมาคู่กันนะครับ Flins กับ Ineffa ส่วนอีก 2 ตัวนะครับเราจะเน้นเรื่องของการหาตัวละครธาตุน้ำลงไปช่วย เพื่อนๆสามารถใส่เป็นตัวละครแปะน้ำอย่าง Yelan ซิงชิวหรือว่าฟูรินะลงไปได้ครับและอีกหนึ่งตัวละครเรียกว่าก็ใส่ได้หลากหลายเหมือนกันแต่ที่ผมเนี่ยป๊อปขึ้นมา 2 ตัวแรกครับคือซูโคสกับ Xilonen ตัวของซูโคสเนี่ยก็หาง่ายเนาะแล้วเพื่อนๆสามารถลดต้านทานได้ด้วยแล้วก็บวกชำนาญให้กับทีมได้ด้วยครับชาร์จจันทราก็จะแรงขึ้นไปอีกส่วน Xilonen เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีเวอร์ชันในประมาณ C2 ขึ้นไปนะครับนอกจากเขาจะลดต้านทานแบบมหาศาลเขายังช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับพี่ Flins ได้เป็นอย่างดีครับอันนี้จะทำให้พี่ Flins เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานเลยนี่ก็จะเป็นทีมที่เหมาะสมในตัวของลูน่า1นี้ยกตัวอย่างผมใส่ทีมนี้ลงมานะครับผมเนี่ยก็จะเปิดด้วยการแปะน้ำอะไรชั่วคราวนำไปก่อนหลังจากนั้นผมก็จะเอา Ineffa เนี่ยมาแปะไฟฟ้าก็จะเริ่มเกิดชาร์จไฟฟ้าแล้วครับแล้วเอาซูโคสเนี่ยมาช่วยรวบตัวของ skill ต่างๆลดต้านทานไฟฟ้าเรียบร้อย Yelan skill ธาตุ skill ulti ไปและสลับมาเป็นที่ Flins กด skill ธาตุ skill ธาตุพิเศษและ skill ulti แล้วก็ตีตีตีไปแบบนั้นครับ6วิก็กดแบบนี้ใหม่นะครับผมก็จะได้ตัวของ damage ชาร์จจันทราแบบนั้นรัวๆกันไปเลยครับ มาต่อกันที่ทีมที่ 2 นะครับ หากใครเนี่ยไม่มี Ineffa นะครับ เรายังจำเป็นจะต้องเล่นจรัสแสงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่เป็นทางเลือกเพื่อนๆ ตอนนี้ณ patch ลูน่า1นี้ก็จะเป็น Aino ครับ รวมไปถึงลูน่า2อะไรแบบนี้ด้วยนะ ไม่มีตัวละครอะไรที่จะมาช่วยพี่ Flins แล้ว ดังนั้นเพื่อนๆสามารถใส่ Aino มาแทน Ineffa ณในทีมนี้ได้เลย ก็มาช่วยแปะน้ำแล้วก็ทำให้ลัคนาจันทร์เป็นจรัสแสงได้เหมือนกันครับ หรือจะย่อตัวลงไปหน่อยเป็นทีมสายฟรีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นเป็นซิงชิวซูโคส Aino แบบนี้ สายฟรีเปิดพี่ Flins มาเนี่ยก็เล่นในทีมนี้ได้เหมือนกันครับจะกังวลในทีมนี้เนี่ยผมจะกังวลเรื่องของฟื้นฟูพลังงานเป็นหลักนะ ทุกตัวต้องใช้ skill ulti ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นทีมนี้ทำฟื้นฟูพลังงานกันดีๆนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะ และมาปิดท้ายด้วยหัวข้ออาวุธแล้วก็ artifact ครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นรายละเอียดของ Flins มาทั้งคลิปแล้ว เราเนี่ยก็ได้รู้ว่าตัวละคร Flins เป็นตัวละครสายพลังโจมตีชำนาญธาตุ cri ฟื้นฟูพลังงานใช้หลาย status เลยทีเดียว มาเริ่มกันที่อาวุธประจำตัวกันก่อนเลยครับสำหรับอาวุธประจำตัวของเขามาพร้อมกับค่า Attack พื้นฐานที่สูงเลยครับกับ 674 และก็มี crit rate แถมมา 22.1 และหลังจากที่เพื่อนๆใช้สกิล ulti 3.5 วินาทีหลังจากนั้นชาร์จจันทราเนี่ยจะแรงขึ้นอีก 36% ครับ อันนี้โหดมากๆนะ เพราะว่าสกิล ulti เบิ้ล2ครั้งแบบนั้น 36% นี้เป็นเลขที่ใหญ่มากครับ จะไปบวกลงไปใน damage นั้น และหลังจากที่เพื่อนๆทำการให้เกิดชาร์จจันทราเพื่อนๆยังได้รับตัวของความแรง cri เพิ่มเติมไปอีก 28% 6 วินาที และฟื้นฟูพลังงานธาตุไปอีก 12 หน่วย ซึ่งการฟื้นฟูเนี่ยจะเกิดได้ทุกๆ 14 วินาทีนะครับ เรียกว่าประจำตัวก็รีด damage ได้มากๆเลยครับ จากการบวกชาร์จจันทราด้วยแล้วก็ความแรง cri ด้วย สำหรับอาวุธ 5 ดาวอื่นๆ เนี่ย อันดับที่ 2 ผมขอให้ Staff of the Scarlet Sand อาวุธประจำตัวของไซโนไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสายกึ่งพลังโจมตีกึ่งชำนาญธาตุซึ่งใช้ได้ดีเหมือนกันครับ และหอกอื่นๆ เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ดูต่างกันมากนักนะ หอกอื่นๆ เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะหามาใส่ก็คือหอกพวก cri rate cri dam ต่างๆครับ บวกค่าพลังโจมตีต่างๆ ซึ่งพวกนี้เนี่ยใช้ได้อีกเต็มไปหมดเลย ใครเป็นสายฟรีเนี่ยอย่างพวกเจดหรือว่า Vortex ที่ต้องมีตัวโล่ก็หยิบมาใช้ได้นะครับ ส่วนอาวุธ 4 ดาวนะครับผม ชิ้นแรก ๆ เนี่ยต้องยกให้ Battle Pass เขาก่อน โดยเฉพาะ Battle Pass ใหม่ครับ มาพร้อมกับ cri rate แล้วก็ยังบวกเรื่องของชำนาญธาตุเติมไปอีก Battle Pass เก่าก็พอหยิบมาใช้ได้ หรือเดี๋ยวเขาจะมีหอกมาใหม่อีก 1 อันเป็นหอก cri rate เป็นอาวุธเซตใหม่ใน patch จันทรา2 ตรงนี้เนี่ยยังเอารูปมาให้ทุกคนดูไม่ได้ แต่ใน patch จันทรา2 จะมีอาวุธเซตใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับ 2 ชิ้น ซึ่งอาวุธ cri rate นี้เมื่อเราใช้สกิลธาตุสู่ศัตรูเขาจะมีการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มฟื้นฟูได้ด้วย ซ้อนทับได้ 3 stack ครับ ก็ใช้ได้เป็นอย่างดีสำหรับตัวละคร Flins 4 ดาวอีก 1 ชิ้นที่ว่าดีเหมือนกันก็คือหอก craft ของ Nodkrai ครับผม หอกที่จะมาช่วยบวกปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าเติมเข้าไป หรือจะเป็นอาวุธแจกฟรีอย่าง Missive Wind Spear ที่แจกมานานแล้ว อันนี้ก็หยิบมาใช้ได้เหมือนกันครับ อาวุธจบไปแล้วมาต่อกันที่ Artifact โดยเซตที่เหมาะสมที่สุด เรียกว่าเซตประจำตัวก็ยังได้เลยครับ กับ Sky Unveiling เซตนี้เป็นเซตใหม่ของ Nodkrai นะ ที่จะมาช่วยบวกพวกปฏิกิริยา และรวมไปถึงมีการเพิ่ม cri rate ให้กับเราทำได้ง่ายขึ้น 30%เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใส่เซตใหม่ตัวนี้เพื่อนๆต้องทำ cri rate ลบลงไปได้เลยครับ 30%ส่วนเซตอื่นๆ เพื่อนๆอาจจะใส่เป็น Thundering Fury มาช่วยลด cooldown ของสกิลธาตุตัวนี้ก็ตอบโจทย์ตัวละคร Flins เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น Gilded Dream ที่มาบวก status กันไปตรงๆ แบบนี้ก็ใส่ได้ครับ ส่วน stat ที่เราจะต้องทำนะครับ ในส่วนของนาฬิกา ใส่เป็นพลังโจมตีครับ ถ้วยใส่เป็นพลังโจมตีเช่นเดียวกัน แล้วก็หมวกเนี่ยใส่เป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ครับ ถัดมาครับในส่วนของ status นะ เริ่มต้นด้วย status ที่จะมาช่วยส่งเสริมความแรงแบบชัดเจนที่สุดนะครับผมก็คืออัตรา cri ความแรง cri นั่นเอง โดยให้เพื่อนๆเนี่ยทำหลักสูตร1ต่อ2เหมือนเดิมนะครับผม แต่อย่าลืมหักลบตัวของ artifact อะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าใส่ประจำตัวอาจจะทำสัก 45 200 อะไรแบบนี้เป็นต้น ถัดมาครับคือค่าพลังโจมตีครับผมสำหรับค่าพลังโจมตีเนี่ยให้เพื่อนๆทำขั้นต่ำเอาไว้ที่ 2,000 เป็นขั้นต่ำนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆลงมาที่ค่าชำนาญธาตุเวลาได้ออฟลองเป็นชำนาญธาตุต่างๆ ก็ถือว่าดีเลยครับก็เป็นอีกหนึ่ง status ที่สำคัญ และ status สุดท้ายที่เพื่อนๆก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันมีขั้นต่ำของเขาก็คือฟื้นฟูพลังงานนั่นเองครับโดยเบื้องต้นนะผมเชียร์ให้ทำอยู่ที่ 130 เป็นขั้นต่ำแต่ก็ไม่ต้องมากจนเกินไปครับเพราะว่าตัวละครนี้ยืนสนามตีเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่เกิน 150 ครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยความที่ทีมของตระกูลสายฟ้าเนี่ยเขามีตัวละครช่วย gen particle เยอะ เพื่อนๆสามารถลดจากที่ผมแนะนำตรงนี้ไปได้ขึ้นอยู่กับทีมเพื่อนๆเลยครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนๆใส่ตัวละครอย่างฟิชหรือว่า Xilonen C2 อะไรแบบนี้เพิ่มเติมเข้ามา ก็จะช่วยเรื่องของฟื้นฟูพลังงานได้มากๆครับหรือแม้แต่ใครมี C1 เนี่ยก็สามารถลดลงไปจากตรงนี้ได้อีกครับผมส่วนตัวผมเนี่ยน่าจะทำแถวๆ130 140 เอาแบบ safe safe แล้วก็มี C1 ด้วยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปพรีวิวพี่ Flins นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่า ถ้าว่ากันด้วยรูปร่างหน้าตาแล้วก็เรียกว่าตกได้หลายคนเลยใช่ไหมล่ะ แต่gameplay ล่ะครับ ถูกใจเพื่อนๆกันไหม เพื่อนๆจะเปิดตัวละครนี้หรือเปล่า ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 164,417 Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะ Super Chat เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปพรีวิวต่อไปด้วยก็ได้นะ คลิปนี้ผมสื่อๆแล้วก็พี่ Flins ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Look upon my flame. Return to your graves and forever rest in peace. Be silent. To dust. The long sleep beckons.
Next time, let's go fish blasting together.